Tesla เอาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะเพิ่มทุนอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทหรือ ห้า billion ดอลลาร์ วันนี้ผมจะมาแชร์ความคิดเห็นของผมว่าว่าทำไม Tesla ถึงเลือกที่จะเพิ่มทุน ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าราคาของหุ้น Tesla เนี่ยขึ้นมาเยอะมากในเดือนที่ผ่านมานะครับ จากประมาณ สี่ร้อย ตอนนี้อยู่ หกร้อยห้าสิบ แล้วปิดตลาดเมื่อเช้า หลักๆเนี่ยมาจากที่ เอส แอนด์ พี เนี่ยประกาศว่าจะรับ Tesla เข้าไปอยู่ใน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของเขานะครับ และ Tesla เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก กองทุนต่างๆเนี่ยที่ benchmark กับ เอส แอนด์ พี ก็คือว่าเขาต้องซื้อหุ้นทุกตัวที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ตามน้ำหนักเนี่ยจะต้องเข้ามาซื้อ Tesla จำนวนมากเลยนะครับ ที่เขาคำนวณกันในเน็ตเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ billion เลยนะครับ ที่เงินที่จะต้องไหลเข้ามาในหุ้น Tesla ตรงนี้เป็นแรงที่ทำให้ดันราคาหุ้นขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็กองทุนต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาซื้อเรียบร้อยอีลอน มัสก์เนี่ยเขาทวีตบอกตั้งแต่ Tesla ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็คือ แปดร้อย ก่อนที่จะ split เนี่ยว่า Tesla stock is too high in my opinion นะครับเขาก็คงคิดว่าตอนนี้มันแพงมาก การเพิ่มทุนเนี่ยก็จะมีข้อดีหลายอย่างเลยหนึ่งเลยก็คือการได้เงินสดมาในต้นทุนที่ถูกมากนะครับ ได้มา ห้า billion ในขณะนี้ที่เสีย dilution ก็คือสัดส่วนของบริษัทเนี่ยแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ลองคิดดูซะว่า ห้า billion หรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถสร้าง Giga Factory ได้อีกอันนึงเลย Giga Factory อันนึงเนี่ยตอนนี้เขามีอยู่แค่ สี่ ที่หลักๆเนาะ มันสามารถสร้าง Production สร้างยอดขายเพิ่มให้อีกเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ capacity ที่มีอยู่ด้วยซ้ำนะครับ นี่คือความสามารถที่อีลอน มัสก์สามารถจะเอาเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปขยายจาก ห้า billion ไปเป็น ห้าสิบ billion หนึ่งร้อย billion ได้ในอนาคต ถ้าจะให้เชื่อใจ ซี อี โอ คนไหนว่าแบบจะเอาเงินไปทำให้มันพอกพูนได้เนี่ย ผมก็เชื่อใจอีลอน มัสก์เป็นอันดับต้นๆเลยครับ ข้อที่สองเนี่ยผมว่ามีนัยสำคัญน้อยกว่า แต่ว่าก็มีผลอยู่ตรงที่ว่า การที่มีเงินสดมากขึ้นเนี่ย Tesla ก็จะมี credit rating ที่ดีขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าสัดส่วนของ Asset กับหนี้เนี่ยมันจะ เยอะขึ้นนะครับ เหตุผลที่สามเนี่ยคือกำลังใจของพนักงาน การที่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปสูงๆอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ได้ดีต่อกำลังใจพนักงานนะครับ เพราะว่าอะไร ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจก่อนว่าพนักงานในบริษัท tech ต่างๆเนี่ยรวมถึง Tesla เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีหุ้นของบริษัทครับ หลังได้จะได้มาหลังจากทำงานไปปีนึง สองปี สามปี จะได้เข้ามาเรื่อยๆ เป็นนโยบายของบริษัท เพื่อให้ทุกคนเนี่ย อินไปกับ mission ของบริษัท แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันมีผลต่อบริษัทจริงๆนะครับ แต่เมื่อเขามีหุ้นกันเยอะๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่มานานๆเนี่ยแล้วปรากฏพบว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นมันขึ้นมา สิบห้า เท่า สิบ เท่าอย่างเงี้ย เขาอาจจะคิดว่าไม่ทำแล้วอยู่ Tesla ก็งานหนัก เงินก็มีแล้ว retire เลยละการขายแล้วก็ไปอยู่ฟลอริดาอะไรอย่างงี้นะ อันนี้คือเหตุผลแรก ส่วนเหตุผลที่สองเนี่ยก็คือคนที่มาใหม่เนี่ยเขากำลังจะเริ่มได้หุ้นเนี่ยแต่เขาได้หุ้นในราคาที่ หกร้อย เจ็ดร้อย เมื่อราคาหุ้น Tesla มันสูงขนาดนี้มันก็มีโอกาสมากนะที่ราคามันจะ sideway นะครับ ก็คืออยู่ประมาณ หกร้อย ห้าร้อย ไปเรื่อยๆ อีกหลายปี หรือว่าลงด้วยซ้ำนะครับ อาจจะส่งผลให้พนักงานเสียกำลังใจนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นว่าเงินที่เขา ถือใน Tesla เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย ถ้าเขาไม่ได้ดูตัวเลขส่งรถไม่ได้ดูแบบ progress ของบริษัทจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเสียกำลังใจได้เหมือนกัน ส่วนเหตุผลอื่นๆก็จะมีช่วยกองทุนต่างๆ ให้แบบสามารถเข้าซื้อหุ้น Tesla ได้ จ่ายหนี้ผมว่าไม่น่าใช่ ซื้อบริษัทอื่นๆ อันนี้ผมว่าเขาก็สามารถซื้อได้อยู่แล้วนะครับ โดยไม่ต้องมีเงินเยอะขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเหตุผลหลักๆก็จะมีอยู่ สาม อันแรกนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ราคาหุ้นของ Tesla นี่มันแบบเหวี่ยงมากเลย เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลงนะครับ เร็วๆนี้อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งพัน จุดเลยก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็น เอส แอนด์ พี Squeeze อยู่ตอนนี้ หรือว่ามันอาจจะลงมา ร้อย จุดเลยก็ได้ Tesla อาจจะตัดสินใจเพิ่มทุนอีก ห้า billion ในอีก ห้า วันก็ได้ ไม่รู้เลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนแบบ zoom out ออกมานิดนึงนะครับ zoom out ออกมา มองภาพระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี เงินที่ได้มาตอนเนี้ย เขาจะเอาไปทำเป็นโรงงานได้อีกเท่าไหร่นะครับ ผลิตรถอีกเท่าไหร่ เพราะว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายระยะยาวของ Tesla จริงๆแล้วคือการทำให้ โลกเราเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ sustainable energy เร็วขึ้น ยิ่งเขาผลิตรถพลังงานสะอาดผลิตอย่างอื่นได้เร็วขึ้นเนี่ย มันก็ยังช่วยโลกในจุดนี้ได้เยอะขึ้นอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สำหรับข่าวอื่นๆที่มันไม่ได้แบบเร่งด่วนมาก หรือว่าไม่ได้มีผลต่อบริษัท โดยเฉพาะในเชิงธุรกิจมากเนี่ย ต่อไปผมก็จะพยายามอัปเดตเป็นรายสัปดาห์นะครับ อยู่ในซีรีส์ Tesla รายสัปดาห์ จะออกมาวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าอยากติดตามข่าว Tesla แล้วก็ความคิดเห็นของผมนิดนึง ก็ติดตาม channel ของผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ